สวัสดีค่ะพี่บอยเกมเมอร์นะอยู่ในเกม Minecraft ในเซิร์ฟเวอร์ของ Epic Q นะคะอยู่ในมินิเกมที่ชื่อว่า UHC Run นะคะ มีคน request มากันอีกแล้วก็ต้องเล่นนะคะ UHC Run เป็นมินิเกม เขาเรียกว่ามินิเกมฟาร์มของแล้วก็เอามาฆ่ากันนะคะ ในการกำหนดเวลานะคะ UHC Run เนี่ยคือมันจะแตกต่างจาก UHC ธรรมดาก็คือ มันจะทุบไม้ได้เร็วกว่า แล้วก็ เวลาขุดเหล็กคือมันจะได้เหล็กเลย คือมันจะไม่ได้ต้องเอามาเผาอะไรก่อน คือมันจะได้เหล็กเลยทันทีนะคะ เค10อันก็น่าจะพอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องทำโต๊ะ craft ก่อน แล้วก็ ทำ pickaxe ไม้ โอเค เราไม่จำเป็นต้องทำ achievement หรอกเนาะ นี่ค่ะ มันจะได้ หิน enchant เลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องหาหินขุดก่อน โอเค จะ sugar cane ละ เดี๋ยวเราต้องไปขุด sugar cane ก่อนเพื่อจะได้ทำที่ enchant นะ แต่ถ้าเราเจอวัวเราก็จะโชคดีมาก จะได้ทำสมุดนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้ sugar cane เนี่ย มันจะ ไปทำกับหนังวัวก็จะได้ สมุดมานะคะ แล้วก็ไปรวมกับ obsidian แล้วก็เพชรนะคะ ก็จะได้โต๊ะ enchant นะคะ ก็ทำให้มีประสิทธิภาพกับชุด หรือว่าอุปกรณ์มากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราต้องขุดหินก่อน เพราะว่า จะได้ หาแร่ได้ง่ายๆหน่อย ขุดหินเก็บเนื้อก่อน เดี๋ยวหิวตายวันนี้ก็กำ ชึบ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  ตอนนี้ก็มีคนเล่นทั้งหมด ไม่รู้สิ แต่ว่าอันนี้เป็นโหมดโซโล่นะคะ ส่วน IP Server จะให้ไว้ใต้ link description เลยนะคะสำหรับ ID แท้เท่านั้นนะคะ บอกเลยว่า ID แท้เท่านั้นก็คือ ใครที่มี ID เถื่อนก็เล่นไม่ได้นะคะ โอเค อุ้ย มีคนตายแล้วอะ โอเค เดี๋ยวเราทำ pickaxe หินมันจะได้ไหม เหล็ก ไม่ได้นะคะ เท่ากัน งั้นเราทำเป็นดาบดีกว่า จะได้ สะสมเนื้อ แล้วก็เดี๋ยวสะสมพวกแร่ ขอฆ่าก่อน อุ้ยได้ไงได้หนังวัวมาละ เพิ่งรู้นะว่าUHC Run เนี่ยมันฆ่าหมูแล้วจะได้หนังด้วย อย่างนี้ก็สบายเลย เราได้ละ เราได้สมุดแล้วเราก็ได้ตัว enchant ละ เดี๋ยวไปหาแร่ก่อน อุ้ย โอ้ my god นะคะ UHC นะคะ ถ้าเลือด ลดนี่คือมันจะไม่เพิ่มนะคะ ฉะนั้น ถ้าอยากได้เลือดเพิ่มก็ต้องหา แอปเปิล แล้วก็มาทำทองนะคะ โอ้ god โอ้ god ไม่น่าเลย นึกว่าจะเหมือนคอสโมสิ ตกไม่เจ็บ โอเค เราเจอถ้ำแล้วนะ diamond diamond โอเค มันใช้หินขุดได้ไหม มีน้องบอกว่าได้อยู่นะ เยี่ยม ได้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  เราได้ดาบเพชรแล้วนะคะ แล้วก็ enchant GG วางผิด ตอนนี้คือต้องการไฟเพราะว่า ไม่มี light map มันมืดมาก นี่เราปรับเป็น bright แล้ว ถ่าน coal อยู่ไหน โอ้ ทำไม diamond เยอะมากเลย โอเค พอมองเห็นอยู่ ดีนะที่น้องทำ texture pack มาให้มองเห็นง่ายๆขึ้นหน่อยพวกแร่อะไรอย่างนี้ แล้วก็ resource pack คืออันนี้ไม่แจกนะคะ เพราะว่าน้องทำให้ ก็เอาไว้ใช้คนเดียว ใครขอ โอเค อุ้ย ใครโทรมา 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 ใจเย็นหนู ใจเย็นหนู บายแบบ คนที่ทำ texture pack ให้โทรมานะ เดี๋ยวขออัด UHC Run ก่อน โอเค ตรงนี้ก็มี diamond โอ้ย มันมืดจนมองไม่เห็นเนี่ย น่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวเราขอขึ้นไป หาไฟก่อน ทำไอ้นี่ก็ได้ ถ่านจำลอง ถ่านจำลองขุดไม้ก่อน โอเค ได้แอปเปิลมาแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ อุ้ย ไข่ แล้วก็จะง่ายต่อการ โทรศัพท์มาโทษที มันก็จะง่ายต่อการ ทำแอปเปิล อุ้ย เพชร22 สบายล่ะ ทางสมุดเลยแล้วกัน กระดาษนะคะ ไม่รู้ใช้กี่เล่มเนี่ย แต่ว่าค้าไปก่อน 4 เล่มก็พอดีละ ทำชุดเลยแล้วกัน สุดยอด โอ้ย อย่าลืม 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 pickaxe อย่าลืม pickaxe เหลือ2อันเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน อู้เยี่ยม แล้วก็ เตาเผา เผาไม้นะคะ เอา วางสิ เผาไป2อัน โอเค อีก13นาทีนะ เดี๋ยวเราตอนนี้เราต้องรีบแล้วนะ เดี๋ยวจะไม่ทัน เค อุ้ย มีคนตายอีกคนแล้วนะคะ เผาได้ไหม เผาไม่ทันหรอก เคเผาไม่ได้นะ เสียเวลาเปล่ามาก ก็โอ้โห มีคนเลือดเหลือครึ่งหัวใจ What the นีน่า นีน่า ทำอะไรมา ตรงนี้ที่เราขุดเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะไป วอเตอร์คงไม่มาถึงหรอก ไปวาย12 ดิ่งโลด 5 4 13 12เราอยู่จุดที่มีเพชรเยอะที่สุดแล้วนะคะ แต่ไม่มีเหล็ก <laughs> ไม่ใช่ละ จังหวะนี้ก็คือขุดหาก่อนเลย หาไม่ใช่เลยหาถ้ำ What the เราเจอเรสโตน เอาเวลแล้วกัน ต้องการลาพิษด่วนนะคะ อีก11นาที เราเจอไอรอนละ แล้วก็เรสโตนด้วย โอ้ ไม่มีเลย โล่ง ไม้อยู่ในนี้อีก น่าจะเพียงพอละ อุ้ยมืดเลย ตรงนี้ไม่มีเลย ไม่มีลาพิษ นี่เจอแล้วโชคดีอะไรปานนี้ โอเค ขุดด่วน ได้24อัน โอเค น่าจะพอดีละ โอเค เจอ iron ขุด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  iron โอ้ มีคนตายคนละ โอ้โห ตายรัวๆ อุ้ย lapis เยอะเลย โชคดี คูณ2โอ้ นี่ไงโค สุดยอด มันจะขุดโคแล้วก็ได้ท็อตเลยนะ คือมันจะสุดยอดตรงนี้แหละ UHC run พอละ อีก9นาทีจะ teleportation โอเค ไม่เป็นไร เราจะฟาร์มของก่อน ยังไม่อยากคิว ฟาร์ม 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 redstone เวล เวล ขุดด่วน ขุดด่วน ขุดรัวๆโอเค ไม่มี ของจะเต็มหรือเปล่า น่าจะได้นะ เดี๋ยวเราต้องการเพชรอีกสัก อุ้ย 9 7 เม็ดประมาณนี้ ต้องการ obsidian ใช่ obsidian เรายังไม่ได้ obsidian เราจะทำตัว enchant ได้ยังไง โอ้เพิ่งมานึกได้โอ้ ฟาร์มตั้งนาน อุ้ยอย่าเพิ่ง ตั้ง off ก่อน ขอตั้งออฟไลน์ก่อนโอเค โอ้ยอยากได้ลาวา น้ำอย่างนี้อะไรอย่างนี้ ต้องการ obsidian ด่วน ทำใจแล้วก็ ขึ้นไปก่อนแล้วกัน ต่อบล็อกทีก็ <laughs> กินเวลาไปแล้วไป ต่อขึ้นไปต่อขึ้นไป ต่อขึ้นไปต่อขึ้นไป สรุปเราไม่เจอ obsidian นะคะ งั้นเดี๋ยวเราต้องไปเดินหาและอาหาร ทองเราก็ไม่เจอ เราเจอแต่อะไรนะเหล็ก งั้น นี่ไงถ้ำ เจอสองถ้ำนะ อ๋อนี่ไงเจอทองแล้วเจอทองแล้ว โอ้ ขุดไปขุดไป อีก6 นาทีนะ
บ้านปีไปแล้ว น้ำแพง
โอเคขุดแร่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  obsidian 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 นะ นี่ Y56 ขุดดิ่งเลยไหม6 นาทีเนี่ย teleportation เนี่ย เอ้า Nether ไม่ต้องการ โอ้ต่อขึ้นดิ
เป็นไร
สรุปเจอแค่ทองกับเหล็ก หาถ้ำเพิ่มหาถ้ำเพิ่ม
บอกพ่อ
อีก5 นาที โอ้ย นี่ไงทอง
พี่กลับมาเก็บฟิวเจอร์คอยแล้วเนี่ย กลับมานั่งเก็บแล้ว ได้143
12โอเค
เฮ้ยเก็บดีมอนให้พี่ด้วย
อีก4อันอยากได้ทองอุ้ย พูดถึงก็น่าจะครบแล้ว โอเคได้แอปเปิลทอง2ลูก โอ้ถ้ำนี้ใหญ่ฮะ diamond
ฮะฮะ
สิ่งที่สุดท้ายที่มาเจอถ้ำอือหือ น้ำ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 คาบไปคาบก่อน
เออ
โอ้ย โอเค
เยี่ยม
ตัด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 ทิ้ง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 
อ้าวเป็นไปได้ แม่งก็
เอาตักมาแล้วไง
อะไรนะ
โอเค
ได้แค่แบบจิมมี่อย่างเงี้ยก็ได้ดีมอนอย่างเงี้ย
อุ้ยอุ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ โอ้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  โอ้โอ้
ตอนนี้แม่งได้
โอ้วนมาที่เดิมอู้ lapis lapis น่าจะพอแล้ว lapis อะ ตอนนี้คือ
โคตรแม่ง
โอ้ god
แม่ง
แจม โอ้ เนื้อ Obsidian อะ obsidian อะ โอ้ หุยซอมบี้ทำเลือดเสียเลย จะได้ไหมเนี่ย เอ้ากลับมาที่เดิม ก็เจม
เฮ้ยพี่ก็ให้คนไทยมาเลยนะ
ก็เจม โอ้ทำตันทำตันทำตัน เราไปทางอื่นไปทางอื่นไปทางอื่น
ไหนวะ
โอ้อีกแค่2 นาที what
วิ่ง
ไปทางอื่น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 
ฮะ
โอ้ my god my goodness ไอ้น้ำงี่เง่าเอ้ย
เปล่าเปลี่ยน ใช่
คืออะไร
เฟซบุ๊กแป๊บนึง
อุดดิอุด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 
โอ้สาม
ไม่อุดมาแล้ว UHC run น้อง น้อง request อะไรมา
จริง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 
สมอง ลนไปหมดแล้ว เดี๋ยววนเดี๋ยววนเดี๋ยววน
มา
โอ้ที่เดิม
เดี๋ยวเราแอดให้
จุดท็อตหมดแล้ว
ฮะ
มันพิมพ์เดี๋ยวเราแอดไปนะ
ท็อตหมดแล้วท็อตหมดแล้ว
กันหน้า
เพื่อนเพื่อนผมดูจัด
เกลียดกันหน้า
แอดด้วยเขียนไงวะนี่วะ
อ่า อ่า
ไม่
Holy shit.
ดู AI ได้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
แอดก่อน ชื่ออะไร
อ่า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไอ้นี่คนหนึ่งละ
อ่าอ่า
ไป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 
ครับ
ใช่
ไปไป
อยู่ไหนวะ
มันก็เอาไปสิมา
ไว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  นี่มีถ้ำด้วยเนี่ย
นี่ไงนี่ไงอินบ็อก
ขุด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 
เอสไอ
มีอะไร
โอ้ยอีก30 วิไม่ทันละ
แอดมัน
มาก็มา
โอเค
เออ
รองเท้า เราได้เต็มเซตแล้ว
แล้วมึงกลับมาไหน
โอเค
มันบาสโชว์มันบาสโชว์
โอเค
อ่ะพรุ่งนี้กลับกี่โมง
เปล่าเปล่า
แอปเปิลทองแอปเปิลทองแอปเปิลทอง
อ๋อน้องเลิกมา
อะไรเล่นจริงๆ
ออโต้
อ๋อมากับน้องเขาพอดีไอ้เหี้ยถึงแล้วโทรมาตะกี้ก็บอก
ออโต้อะไรหรอมาโอตรงออโต้
ทอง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 อุ้ยทัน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 
วันนี้จะไปไหมไม่ได้ไปแล้วก็บอกไม่ได้ไป เออ
ไทยเอ็กซ์แอดไอแอด
เออเออเออไม่เขา
เราต้องการ
เขียนไงว่า
เล่าให้น้องแต่ว่าเขาจะ
แอปไทย
ต้องการ obsidian นะคะไม่งั้นเราก็
ใช่ไหมเวลา
เจอที่สนามบินนั่นแหละเออ
craft ไม่ได้
แอปไทย
เราได้แอปเปิลแอปเปิลอีกตั้งหลายลูกนะ
เออมันกูเลยสอบถามดูเออมึงกลับพรุ่งนี้ได้แวะรับ
ตัดก่อนแล้วกันหาแอปเปิล
กลับกับน้องมันแล้วกันโอเคโอเคโอเค เพื่อนกูไอ้สัส
โอ้ไม่เอาแล้วจะเปิด PVP ในอีกโอเคเริ่ม PVP แล้ว คนก็ต้องอยู่แถวๆนั้นแหละเพราะว่าแมปใกล้ๆกัน
การ บอลบาสเหรอโคตร
เอาของที่ใกล้ตัวมาอยู่ใกล้ๆก่อน
โคตรง่าย
ออโต้
อุ้ยแล้วคนก็
อ๋อออโต้หมดแล้ว
โหดกันจัง แต่เลือดเราเยอะนะ
ไม่ได้ยินเสียงคลิกเมาส์เหรอ
เลือดเราเยอะอยู่
เนี่ยเสียงคลิกเมาส์เนี่ย
อุ้ยตายไปหนึ่ง
วันนั้นใส่ไวไฟบ้าง
ไม่ต้องไม่ต้องเยอะ เรื่องที่ไปมันต้องใช้ ลองดู
ไม่แต่ว่า
เออ
เมื่อวานเราคุยกันนาวินเราบอกนาวินเกี่ยวไหมแต่เราไม่ได้บอก
เออ
คนไปไหนหมดเนี่ยจะได้
แต่ว่า เกี่ยวไหมพอแล้วมันบอกไม่เกี่ยวเจ๊
ขอสักฆ่าสักตัวดิเผื่อจะมี obsidian ให้เรามั่ง
เราบอกนาวินเราจะแก้ไขยังไงดีบอกว่าจริงๆวันนั้นที่เขาคุยบอกว่าตอนนั้นผมว่างเขาก็เงียบไม่โทรบอกผมเลยผมไม่รู้ว่าเป็นหายแล้วก็บอกว่าลองเปิดไฟเข้าออกดู
คนจ๋า ข้าวหมูรอเลย
แล้วเขาก็เงียบไปเลยถ้า
โมโหแล้วนะ
แต่ตอนนี้เจ๊ยอมรับว่าผมนาวินพูดจริงๆมันพูดอย่างนี้เราก็
ไม่เจอคน ฮึบฮึบ
แบบเราบอกถ้านาวินพูดให้ฟัง
ฮึบ ฮึบ โอ้ไปแล้วสองไปแล้วเซล ไปสาม
ที่นี่ เอาไอ้ควายไอดีที่ขึ้นด้วย
คนอยู่แถวไหน มอง360องศา โอ้ gosh โอ้ god damn it โอ้ god damn it โอ้ god damn it น้ำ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 
ของเรามันดีอย่างว่าเราเข้าใจนะว่าเป็นร้านขายของที่มันเป็นแต่ก่อน
อุ้ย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 เดี๋
คนเยอะแล้วเอาเงินไปรอ
ยวใครมาตีวะใครมาตีวะ
มันความรู้สึกของมันอ่ะอย่างเรา
มาตีวะใครมาตีวะ
บางทีน้ำหยดนี่เรายัง เข้าใจได้แต่ของเราไม่ได้หยดทุกวันของมัน ก็ยังเข้าใจว่าเนี่ยเปิดร้านปุ๊บเดี๋ยวสักพักต้องเปิดแอร์ละเพราะว่าถ้าไม่เปิดอากาศ
Holy shit ตาย ไอชุดเพชรโอ้โห เมื่อกี้พูดอยู่เลยว่าจะฆ่าคน
เพราะแขกเข้าร้านอ่ะ ก่อนเที่ยงก็เข้าละ
โดนฆ่าแล้วนะคะ
นู่นเลยยัน3-4 ทุ่ม
ก็
แล้วแอร์บอกแล้วว่าเข้า
UHC RUN ให้แล้วนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ถ้าอยากให้เล่นอีกนะคะ ก็คอมเมนต์กันที่ใต้คลิปนี้เลยนะ
ตอนเนี้ยนะตอนนี้นะ
วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมติดตามด้วยบ๊ายบาย